สบายดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิมาแพ็คแพ็คต้นหอมส่งให้ลูกค้าเนาะ อันนี้เพิ่นโทรมาสั่ง แลงมื้อวานเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เพิ่นโทรมาสั่งสองโลเนาะ นี่กล่องเราก็สองบี มาใส่กล่องสองบีในสองโลมันสิเต็มพอดีเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง มันต้นใหญ่ๆอวบๆจ้ะนี่ ก็สิแพ็คเลยเนาะ ก็แพ็คเราก็สิห่อ ใบตองกล้วยกันนะ นี่พี่น้อง นี่ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยเนาะ มื้อวานนี่ก็ไปส่งจ้ะพี่น้อง มื้อวานนี่ส่ง มาส่งไปเจ็ดบ้านเนาะ มาส่งไปบ้านละโลจ้ะ แต่ว่า บ้านนี้ เพิ่นสั่งสองกล่อง อยู่ฉะเชิงเทรา นี่ มันเฮาก็สิ ใส่ไปเลยจ้ะพี่น้องต้น นี่ใหญ่อวบๆแดงๆ เบิ่งพี่น้อง ความใหญ่ของเขา เขาก็เลือกต้นใหญ่ๆให้ลูกค้าเนาะ แล้วต้นใดน้อยเขาก็ไว้ปลูกเอง ดูสิ ส่วนหลายเขาก็สิเลือกต้นใหญ่ให้เนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากอยากได้ต้น แบบคะกันไปก็ บอกทางเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะได้ต้นแบบคะ กันไป คัน คัน คันอยากได้ต้นน้อยมันมันก็สิได้หลายต้นเนาะแต่ว่าถ้าจะได้ต้นใหญ่มันก็สิได้ บ่หลายต้นจ้ะเพราะว่านี่มีแต่ต้นใหญ่ๆอวบๆนี่จ้ะนี่ ไหนก็ คันจะได้ หลายต้นก็คือคะ ลูกค้าก็สั่งเฮาได้พี่น้องมึง มีต้นอวบๆเลยนี่ อันนี้เฮาแถมเพิ่นไปนำเด้อนี่ เต็มกล่อง นี่จ้ะพี่น้อง แล้วเราก็สิ ลูกค้าที่ซื้อสองโลเนาะเราก็สิมีของแถมให้นำจ้ะ นี่แถม อันนี้เป็นผักสลัดคอส อันนี้ผักสลัดสีม่วงเฮาเบิดเนาะเฮาก็แถม ต้นอันนั้นกวางตุ้งฮ่องเต้ด้วยพี่น้องเด้อให้พี่น้องไปปลูกกินนำกันจ้ะนี่เฮาก็แถมไปเลยเนาะ นี่จ้ะ เขาก็สิแพ็คเลย อ๋อลูกค้าผู้ใดสนใจก็ทักมาเอกได้เด้อพี่น้องเอ้ย ยังมีอยู่บ่หลายจ้ะ มีหาหกโลเดี๋ยวละ เหลือบ่หลายแล้ว นี่จ้ะพี่น้องแพ็ค นี่เขาแพ็คไปแบบนี้เลยเนาะอืม มัดกล่องเขาก็งามงามจ้ะพี่น้องอืม นี่จ้ะ นี่กล่องเขาก็เนาะ เอาคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ได้อพี่น้องเด้อไปส่งของให้ลูกค้าก่อนจ้ะไปแล้วจ้ะสบายดีสวัสดีค่ะ